สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ สำหรับผู้ฟังท่านใดนะคะที่ไม่ได้ทราบลัคนาหรือว่าไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอนก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงของดาวพระศุกร์ค่ะซึ่งดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวศุภเคราะห์และมีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีในแง่มุมของเสน่ห์ในแง่มุมของการเงินการทองความรักความสัมพันธ์และก็ยังส่งอิทธิพลในแง่มุมของการเงินด้วยค่ะ เมื่อดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้นะคะได้มาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์มาอยู่ที่ราศีธาตุดินค่ะ และดาวพระศุกร์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวธาตุน้ำเมื่อดาวธาตุน้ำมาสถิตอยู่ที่ราศีธาตุดินก็ถือว่าถูกธาตุค่ะส่งผลส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีในด้านบวกอย่างแน่นอนแต่ดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกันในครั้งนี้โคจรมาได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะซึ่งคำว่านิจก็หมายถึงอ่อนแรงอ่อนกำลังตกต่ำดาวพระศุกร์มาอยู่ในจุดนี้ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระราหูด้วย ทางโหราศาสตร์ก็จะเรียกว่าดาวศุกร์ต้องราหูอาจจะต้องพึงระมัดระวังในแง่มุมของความโลภความโกรธความหลงเอาไว้สักหน่อยนะคะ เรามาฟังกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระศุกร์ที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีย้ายออกจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันนะคะที่ต้องเรียกว่าเป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้ที่ดาวพระศุกร์ได้สถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณนั้นได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์ค่ะซึ่งดาวพระศุกร์นั้นนะคะก็ถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักความสุขและเงินทองโคจรเล็งกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูของดาวพระศุกร์แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยย่อมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เกิดความอึดอัดใจเกิดความกังวลใจ หรืออาจจะมีเกณฑ์ล่าช้าติดขัดเกี่ยวกับด้านการงานเข้ามาค่ะไม่พอเท่านั้นนะคะการเงินยังมีเกณฑ์ติดขัดเจอกับปัญหาความยุ่งยากหมุนเงินไม่ทันหรือมีภาระที่ต้องจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่เช่นนั้นก็จะเป็นเรื่องของหนี้สินค่ะที่คุณจะต้องรับผิดชอบเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับด้านสุขภาพคุณอาจจะเจอกับของเสียของพังหรือมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางค่ะ ในระยะที่ดาวพระศุกร์ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนอรินั้นเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคนหลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะจากคนที่เคยเป็นมิตรก็อาจจะกลายเป็นศัตรู เกิดการแตกคอแตกหักขัดแย้งหรือเกิดเป็นคดีความได้ค่ะ ในวันที่ 27 สิงหาคม ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 21 กันยายน ปี 2567 ซึ่งนับว่าเป็นระยะเวลาเกือบ 1 เดือนเต็มตรงนี้นะคะ ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะ และดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ได้ทำการโคจรออกจากลัคนาราศีเกิดของคุณ ออกจากการเล็งกันกับดาวพระเสาร์และโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกัน มาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาค่ะแต่ตำแหน่งที่ดาวพระศุกร์ได้ก็อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าได้ตำแหน่งเป็นนิจซึ่งหมายถึงอ่อนแรงอ่อนกำลังตกต่ำหรือด้อยค่าในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนสหัชชะอ่อนแรงอ่อนกำลังแบบนี้นะคะสมัยก็มองว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้รับทั้งอิทธิพลด้านบวกและด้านลบจากดาวพระศุกร์ค่ะเพราะดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนดีอย่างเรือนกระดุมพระย่อมมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแต่ดาวพระศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นนิจก็อาจจะมีบางอย่างที่ส่งผลเสียต่อคุณก็เป็นไปได้ถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของการเงินการทองนะคะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์รายรับรายได้ของตัวเองได้ดีค่ะบางคนมีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดโชคลาภได้เงินฟลุกๆเกิดความสำเร็จหรือบางคนนะคะทำการค้าการขายก็จะมีความคล่องตัวได้ลูกค้ารายใหญ่ไม่เช่นนั้นก็อาจจะได้เงินจากลูกค้าที่เคยค้างคุณไว้ได้เงินจากลูกหนี้เก่าๆหรือชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภได้ยศได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระการงานก่อเกิดเงินการเงินก่อเกิดงานก็จะเป็นลักษณะที่ส่งผลโดยตรงต่อกันนะคะหากงานคุณดีการเงินก็จะดีตามค่ะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีความสบายอกสบายใจเกี่ยวกับด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าดาวพระศุกร์นั้นโคจรได้ตำแหน่งเป็นนิจเพราะฉะนั้นคุณต้องพึงระมัดระวังนะคะเงินใดที่คุณคาดหวังว่าพึงจะได้ควรจะได้ในระยะนี้มันอาจจะไม่ได้รับมาตามที่คุณต้องการก็ได้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ล่าช้าเกิดเรื่องราวติดขัดหรือต้องฟ้องร้องเกิดคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาลก่อนแล้วถึงจะได้มาไม่เช่นนั้นนะคะก็จะมีเหตุปัจจัยอื่นๆที่เมื่อคุณได้เงินเหล่านั้นมาแล้วก็ต้องเสียเงินเหล่านั้นออกไปด้วยความรวดเร็วและกระทันหัน ดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะค่ะเมื่อดาวเจ้าเรือนสหัชชะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะมันเป็นช่วงจังหวะที่ผู้คนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณมักจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับเรื่องของลาภยศเกียรติยศค่ะสมัยจึงมองว่าในระยะนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะต้องยอมเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อแลกกับสิ่งใหม่ที่ใหญ่กว่ามันเหมือนกับประมาณว่าคุณยอมตัดแขนตัวเองเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ต้องยอมลดลาวาศอกเพื่อให้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นคุณจะต้องมองโดยภาพรวมมองโดยภาพกว้างมองโดยภาพใหญ่ค่ะอย่าเอาแต่ช่องน้อยแต่พอตัวอย่าเอาแต่เรื่องราวของตัวเองมันเหมือนกับว่าต้องยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ส่วนรวมได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์มาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระราหูตามหลักโหราศาสตร์นะคะดาวพระศุกร์และดาวพระราหูถือเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความลุ่มหลงมัวเมาค่ะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความโลภความอยากได้อยากมีเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์อารมณ์ของคุณจิตใจของคุณอาจจะมีอารมณ์อยากได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้อยากมีในสิ่งที่คุณไม่เคยมีอยากเป็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเป็นความต้องการตรงนี้นะคะถ้ามันอยู่ในความพอดีหรืออยู่ในแง่มุมที่มีโอกาสจะเป็นไปได้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่อยู่ไกลตัวเกินตัวคุณมากจนเกินไป คุณก็ไม่ควรที่จะหวังจนเกินไปนะคะสมัยก็ต้องขออธิบายกันตามตรงแบบนี้เพราะบางครั้งชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านที่หวังจะได้มาคุณอาจจะยอมทำบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกศีลไม่ถูกจริยธรรมเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ และในช่วงที่ดาวพระศุกร์เล็งกันกับดาวพระราหูนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นต้องระมัดระวังในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ให้ดีค่ะต้องระมัดระวังบุคคลที่3หรือมือที่3ที่จะเข้ามากล้ำกรายเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ของคุณและคนรัก เรื่องราวเหล่านี้นะคะก็ต้องดูแลในแง่มุมของจิตใจให้มีความมั่นคงไม่อ่อนไหวง่ายหากชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านนั้นมีคู่มีคนรักอยู่แล้วก็ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นในคู่ในคนรักของคุณค่ะอย่าหลงไหลทะเลถลายไปกับเรื่องราวของคนอื่นๆชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านที่ยังโสดอยู่นะคะกลับกลายเป็นว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์อย่างมากค่ะดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีเป็นช่วงจังหวะที่จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบหรือเป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณนั้นจะมีกระแสความนิยมที่มากขึ้นค่ะหากคุณเอาเสน่ห์ตรงนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สมัยก็มองว่าไม่ใช่แค่เรื่องของความรักความใคร่ที่จะส่งผลดีต่อตัวคุณนะคะแต่ยังส่งผลดีในแง่มุมของการทำงานและในแง่มุมของการเงินด้วยชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียหรือสื่อออนไลน์จะเป็นช่วงที่คุณจะมีผู้ติดตามมากยิ่งขึ้นค่ะยอดผู้ติดตามยอดคนกดไลค์ก็จะสูงขึ้นหรือใครที่ต้องอาศัยการเจรจาการติดต่อการค้าการขายการพบปะลูกค้าใช้เสน่ห์ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะถ้าคุณต้องการขอความช่วยเหลือจากผู้คนอื่นในแง่มุมของการเงินใช้เสน่ห์ทางการเจรจาพยายามรักษาเครดิตของตัวเองด้วยนะคะท่าทางกิริยามารยาทและเรื่องราวของความมีกาลเทศะจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องดำเนินชีวิตด้วยความมีสติค่ะไม่ใช้อารมณ์ต้องใช้เหตุและผลทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างใจเย็นอย่าโมโหโทโสเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นก็ให้มองว่าปัญหามันเกิดจากอะไรและแก้ไขอย่างไรจึงจะสำเร็จค่ะถ้าคุณทำทุกอย่างด้วยความมีสติและความรอบคอบแล้วอุปสรรคปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวคุณจะมีไอเดียมีความสามารถและมีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอนเพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ถือเป็นชะตาที่มีความเข้มแข็งคุณจะได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดีทำดีประพฤติดีมีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้างมันทำบุญทำทานมันรู้จักการแบ่งปันแล้วก็มันที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอสิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวสิงห์ประสบพบเจอกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านได้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ